คุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็มาดูความคืบหน้าของเหตุการณ์วางระเบิดคาร์บอมในบ้านพักแฟลตตำรวจที่จังหวัดนราธิวาสกันนะครับโดยขณะนี้ครับรองแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ระบุว่ารถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุซึ่งคนร้ายนำระเบิดมาบรรจุไว้ไม่มีประวัติในการแจ้งหายแต่อย่างใดนะครับ ส่วนความคืบหน้าด้านอื่นๆนั้น เจ้าหน้าที่ก็ได้ภาพคนร้ายนะครับซึ่งได้มาจากภาพวงจรปิดถึงแม้ว่าจะเป็นในระยะไกลนะครับแต่ก็ ถ้าหากว่าเป็นคนที่รู้จักกันก็จะสามารถรู้ได้ทันทีว่าคนในภาพเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเบาะแสกลุ่มคนร้ายหรือว่าคนร้ายรายนี้นะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับ พลตรี ปราโมทย์ พรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบเหตุระเบิดคาร์บอมบริเวณแฟลตตำรวจสภ.เมืองนราธิวาสที่ถนนสุริยะประดิษฐ์เขตเทศบาลเมืองนราธิวาสโดยร่วมพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเพื่อติดตามสอบถามถึงแนวทางในการติดตามตัวกลุ่มคนร้าย โดย พลตรี ปราโมทย์ พรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดนะครับสำหรับในส่วนของข้าราชการของตำรวจและครอบครัวที่พักอาศัยอยู่ในแฟลตตำรวจก็มีทั้งสิ้น 70 รายได้มีการประสานไปยังกกท.จังหวัดนราธิวาสนะครับเพื่อขอใช้ห้องพักชั่วคราวภายในสนามฟุตบอลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวพักอาศัยจำนวน 40 รายนะนอกจากนี้ยังขอใช้แฟลตตำรวจของสภ.ตันหยงอีก 30 รายซึ่งคาดว่าไม่เดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามในความคืบหน้าของคดีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าก็บอกว่าขณะนี้ก็คืบหน้าไปบ้างแล้วนะครับซึ่งอยู่ในช่วงขยายผลแต่พบว่ารถยนต์คันที่นำมาก่อเหตุนั้นเป็นรถยนต์ที่ไม่ได้ถูกโจรกรรมมานะครับซึ่งก็จะต้องตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างเจ้าของรถยนต์กับผู้ก่อเหตุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือไม่นะครับลองไปฟังเสียงของ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าหรือว่ารองแม่ทัพภาคที่ 4 ดูครับ
เพราะดูจากลักษณะของการก่อเหตุเนี่ยเห็นว่าคนร้ายได้มีการวางแผนมาเป็นอย่างดี ตั้งแต่ในเรื่องของการนำรถยนต์คันที่มาใช้ในการก่อเหตุทางในเรื่องของการวางแผนเข้ามาก่อเหตุใน อาคารที่พักของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแสดงว่าเขาต้องมีความมั่นใจ ซึ่งจุดที่คนร้ายเลือกที่จะลงมือก่อเหตุ จะเห็นได้ว่าเขามุ่งหวังที่จะ ทำลายชีวิต เป็นสำคัญนะครับ ซึ่งตรงนี้นอกจาก จะมีข้าราชการตำรวจแล้วนะครับ ยังมีครอบครัวตำรวจ มีลูกหลาน รวมทั้งมีพี่น้องประชาชนด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนประจำจังหวัด ก็คือโรงเรียนนราสิกขาลัยนะซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนเป็นจำนวนมาก การก่อเหตุนอกจากเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินแล้ว ยังนำมาสู่ในเรื่องของการสร้างความตื่นตระหนก ส่งผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งแน่นอนที่สุดครับการทำลักษณะแบบนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น และเสถียรภาพของรัฐบาลครับ
จากการสืบสวนเนี่ย
ตั้งแต่การ ลอบวางระเบิด การลอบยิงและลอบวางระเบิดชาวบ้านที่หาของป่าในพื้นที่ของอำเภอจะแนะ ต่อด้วยการวางระเบิดเจ้าที่ทหารเสียชีวิตไป1นาย ถัดมาก็มีการวางระเบิดปั๊มน้ำมัน ได้รับความเสียหาย2ปั๊มที่ปัตตานี ต่อเนื่องด้วยการวางระเบิดเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ยะลา แล้วก็เกิดเหตุในวันนี้นะครับล้วนแต่เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่อง ในช่วงของการประชุมเอเปกและหลังจาก การประชุมเอเปกนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อสังเกตของหน่วยงานด้านความมั่นคงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราเองก็ได้รับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารในความพยายาม ก่อเหตุในช่วงดังกล่าวให้มากนะครับซึ่งที่ผ่านมาทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าเราก็พยายามที่จะควบคุมพื้นที่และก็ดูแลความปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันคือเจ้าที่เอง จะต้องมีมาตรการในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนด้วยโดยเฉพาะรถยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุตามที่ผมเรียนก็คือเป็นรถที่ไม่ได้ถูกแจ้งหายไม่ได้ถูกจารกรรมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเฝ้าระวังของเจ้าที่ก็ค่อนข้างยากลำบากนะครับส่วนจะไปสรุป เบื้องหลัง ของการก่อเหตุในช่วงที่ผ่านมารวมทั้งในครั้งนี้ว่าเกิดจากปัจจัยอะไรต้องขอเวลาเจ้าที่เข้าไปทำการตรวจสอบอีกครั้งนึงครับ
ครับก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ารถยนต์คันดังกล่าวเนี่ย ยังไม่มีประวัติการแจ้งหายหรือว่าไม่มีประวัติการโจรกรรมมาแต่อย่างใดนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับขอบคุณภาพข่าวจากทีมงานนะครับติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดต่างๆเหล่านี้จากทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ